วันนี้เรามาทดสอบฟิล์มกันรอย แบบกระจกนิรภัย จากลัคนาโฟนนะครับ สำหรับ iPhone ห้า จะมีสองสีครับ สีขาวกับสีดำ ครับ อันนี้เป็นเครื่องของผมเองนะครับ นี่ ได้มีการติดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างแรกนะครับ วันนี้เราจะ ทดสอบโดยการ ใช้กุญแจก่อน ลองดูกุญแจนะครับ อันนี้หน้าจอนะครับ เครื่อง สามารถสัมผัสได้ปกติ เวลาติดไปแล้วมีความหนาเพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่ยังสามารถสัมผัสได้ปกติและลื่นดีครับ โอเคครับ นี้ลอง กุญแจครับ นี่ครับ ไม่มีรอยครับ ต่อไปทดสอบ คัตเตอร์ คัตเตอร์นะครับ
ก็ ไม่มีการพัง
ดูครับว่าเป็นไงครับ ไม่มีรอยครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ลัคนาโฟนนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง เก้า เก้า สาม ศูนย์